ดูดวงชาวราศีพฤษภ นางฟ้าอยากบอกอะไร คุณถูกรางวัลที่หนึ่ง จะโชคดีอำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะไม่โชคดีได้ไง จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่ง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาตกตำแหน่งซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตารู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน ตกตำแหน่งเดอะสตาร์แสงสว่างมนจันทราเข้ามาจัดหนักจะเต็มชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาพระราชาถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนด้วยบุญกุศลวาสนาเพราะฉะนั้นท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดพระราชาส่งมอบถ้วยทองให้แก่ท่านแล้วแปลว่าท่านจะมีโอกาสทองเหนือกว่าคนอื่นเขา โอกาสทองคนอื่นเขาลำบากตกทุกข์ได้ยากแต่ชาวราศีพฤษภตกตำแหน่งสุขสบาย นางฟ้าอยากจะบอกอะไรคุณก็ต้องบอกว่าคุณกำลังจะถูกรางวัลที่หนึ่ง จะมีโชคลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนาอย่าดูถูกตัวเองนะครับเพราะว่าโชคชะตาคนเราเอาแน่เอานอนไม่ได้ เมื่อวานยังเป็น security เมื่อวานยังถูพื้นอยู่เลย นะครับพรุ่งนี้รวยเป็นเศรษฐีนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าล้านออกข่าวหน้าหนึ่งกันมาแล้วเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองครับไม่มีอะไรแน่นอน นะครับใครบางคนทุกคนก็หวังก็เป็นไปได้ทั้งนั้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นนางฟ้าดลบันดาลให้นี่คือเรื่องใหญ่ นะผมเรื่องราวต่างๆที่จะสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตามีเกณฑ์ชะตาทำไมจะไม่ได้ เพราะว่าปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองตกตำแหน่งที่ดีท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ ท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคการปฏิบัติการเลียแข้งเลียขาเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งเดอะฟูล ครับผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาเข้ามาลุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับสิ่งทุกอย่าง ปัญหาต่างๆเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินการส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตา การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดอยู่ให้เป็นจัดหนักจัดเต็มท่านจะนั่งเฉยๆจะมีเงินล้านทำไมจะไม่ได้ นะครับเขาบอกว่าบางคนขยันยิ่งขยันยิ่งจนแต่บางคนนะครับนั่งเฉยๆกลับรวยนะครับผมขยันขยันอะไรขยันสร้างหนี้ขยันสร้างนะครับสิ่งต่างๆเข้ามาทำให้พังพินาศลองนั่งเฉยๆสิหนี้แม้แต่บาทเดียวก็ไม่มี นะครับผมแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างใช้สติปัญญาเงินทองท่านจะเข้ามาไม่หยุดเพราะฉะนั้นนะครับไม่ได้แปลว่าขยันแล้วจะรวยเสมอไปนะครับเขาเรียกว่าต้องใช้ปัญญามากกว่า ถึงจะมีอำนาจบารมีวาสนา นะครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาท่านจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับผมการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา นะครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเทพเทวดาชั้นฟ้าส่งมอบดวงแก้วมณีมาสู่ตัวท่าน ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองตกตำแหน่งเดอะซัน แสงสว่างมนจันทราพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามายืนหยัดต่อสู้กับปัญหามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่ง The Magician กล้าได้กล้าเสียชิงไหวชิงพริบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างนะครับสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาของท่านท่านจะได้ค้นพบได้ได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้ตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้มุ่งมั่นตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา การปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นอัศวินส่งมอบถ้วยทองถือเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มเกิดขึ้นเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค นะผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งม้าพยองได้เจอในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่เป็นเพราะฉะนั้นรีบจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาของท่านไม่นานจะตกตำแหน่งเอเมอรัลด์ ครับนางฟ้าบอกแล้วไงว่ามันร้อนแรง นะครับมันเกิดความยิ่งใหญ่เกรียงไกรเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะทำอะไรก็ต้องรื่นเริงสังสรรค์เข้าไว้จะมาทำเป็นตัวหน้าซีเรียสตึงเครียดไม่ได้เพราะว่าทำแบบนั้นดวงจะตกนะครับผมนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสเอาไว้ถึงแม้ในใจลึกๆจะเจ็บปวดรวดร้าวใครจะรู้กระเป๋าตังค์ท่านล่ะไม่มีใครก็รู้กระเป๋าตังค์ท่านหรอกนะผมถึงแม้ท่านจะมีบาทเดียวแล้วจะทำไมนะผมแต่ยิ้มแย้มได้ก็แปลว่าเหมือนคนชนะไปทางครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นใครบางคนนะครับผมขับรถเบนซ์เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่แต่ติดหนี้เป็นพันล้านหมื่นล้าน นะครับท่านไม่ต้องติดหนี้ท่านไม่ต้องยืมหนี้ยืมสินท่านเจริญรุ่งเรืองติดหนี้แสนสองแสนเดี๋ยวก็แก้ได้อำนาจบารมีวาสนาและจะกลัวทำไมล่ะ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปีศาจหมู่มารได้ปราบศัตรูไปหมดไว้สิ้น ฟ้าผ่า The Tower เปี้ยงทะเลาะวิวาทสิครับเพราะฉะนั้นท่านจะไปทะเลาะวิวาทเพื่ออะไรครับรอนั่งนับเงินดีกว่า รางวัลที่หนึ่งนับตึงตึงตึงรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะเพราะฉะนั้นจะไปนั่งทะเลาะวิวาทฟ้าผ่า The Tower มันเสียเวลาตกตำแหน่งยาจกเสียเวลาเปล่าสู้เป็นนักรบกล้าได้กล้าเสียนั่งอยู่เฉยๆก็ถูกรางวัลแจ็คพอตร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวอย่ามองข้ามอะไรเล็กๆเนี่ยจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มคุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอพูดคุยต่อรองได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพนับตำรวจพ่อค้าแม่ค้าทหารนักแสดงนักร้องเข้ามาสนับสนุนค้ำชูแต่ว่าดวงชะตาแน่นอนนะครับถ้าท่านดวงเปิดต้องมีคนอิจฉาให้ร้าย ใส่ร้ายป้ายสีเป็นเรื่องปกติ ครับผมอัศวินส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนกน้อยจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา นับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็น ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงแบบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนจัดหนักจัดเต็ม
ดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือนนี้ วันอาทิตย์ การงานของชาวราศีพฤษภที่เกิดวันอาทิตย์จะมีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานมีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญที่แสดงถึงความไว้วางใจควรทุ่มเทและตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เพราะอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือขึ้นเงินเดือนในอนาคตด้านการเงินรายได้จะเข้ามาอย่างสม่ำเสมอแต่ควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยควรเก็บออมเงินไว้บ้างเพื่อความมั่นคงในอนาคตสำหรับการเรียนจะมีสมาธิดีและเข้าใจบทเรียนได้ง่าย ผลการเรียนจะอยู่ในเกณฑ์ดีเลขนำโชคได้แก่ สาม เจ็ด สิบสอง วันจันทร์ ชาวราศีพฤษภที่เกิดวันจันทร์จะมีความคิดสร้างสรรค์โดดเด่น ในการทำงานเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการระดมความคิดและนำเสนอไอเดียใหม่ๆในที่ทำงาน ซึ่งอาจได้รับการตอบรับที่ดีจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและหลีกเลี่ยงการซื้อของโดยไม่จำเป็นพยายามควบคุมการใช้จ่ายและวางแผนการเงินอย่างรอบคอบด้านการศึกษาอาจพบเจอความท้าทายบ้างแต่ด้วยความพยายามและความตั้งใจคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เลขนำโชคคือ สี่ เก้า สิบห้า วันอังคาร สำหรับชาวราศีพฤษภที่เกิดวันอังคาร การทำงาน อาจพบเจอความท้าทายบ้าง อาจมีปัญหาหรืออุปสรรคเกิดขึ้นในโครงการที่กำลังดำเนินการอยู่แต่ด้วยยอความอดทน และการจัดการที่ดีคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ได้ควรรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีการวางแผนการทำงานอย่างรอบคอบด้านการเงินมีโอกาสที่จะพบแหล่งรายได้ใหม่ๆ อาจเป็นโอกาสทางธุรกิจ หรือการลงทุนที่น่าสนใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน ตัดสินใจสำหรับการเรียนความขยันและความภาคเพียรของคุณจะส่งผลดีต่อผลการเรียนเลขนำโชคได้แก่ หนึ่ง ห้า สิบเอ็ด วันพุธ ชาวราศีพฤษภที่เกิดวันพุธจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการทำงาน อาจมีการเปลี่ยนแปลง หรือโอกาสที่น่าสนใจเข้ามาควรเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งใหม่ๆ และไม่ควรปฏิเสธโอกาสที่เข้ามาเพราะอาจนำไปสู่ความก้าวหน้าในอาชีพด้านการเงิน เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการลงทุน และการออมควรพิจารณาวางแผนการเงินระยะยาว และอาจปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินเพื่อวางแผนการลงทุนที่เหมาะสมสำหรับการศึกษาเป็นวันที่ดีในการขอคำแนะนำหรือความช่วยเหลือจากครูอาจารย์ หรือผู้มีประสบการณ์เลขนำโชคคือ สอง หก สิบ วันพฤหัสบดี การทำงานของชาวราศีพฤษภที่เกิดวันพฤหัสบดี จะได้รับประโยชน์ จากการสร้างเครือข่าย การพบปะพูดคุย และสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนในวงการอาชีพจะช่วยเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับคุณควรเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรืองานสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับอาชีพของคุณ ด้านการเงินอาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และพยายามรักษา สมดุลระหว่างรายรับและรายจ่ายสำหรับการเรียนการศึกษาด้วยตนเองจะให้ผลลัพธ์ที่ดีควรใช้เวลาในการทบทวนบทเรียนและค้นคว้าเพิ่มเติม ด้วยตนเองเลขนำโชคได้แก่ แปด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด วันศุกร์ ชาวราศีพฤษภที่เกิดวันศุกร์จะเห็นผลตอบแทนจากความพยายามในการทำงานความทุ่มเท และความขยันของคุณจะได้รับการยอมรับอาจมีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือการขึ้นเงินเดือน ควรใช้โอกาสนี้ในการแสดงความสามารถขององค์คุณอย่างเต็มที่ด้านการเงินรายได้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากความพยายามของคุณอย่างไรก็ตาม ควรใช้จ่ายอย่างระมัดระวังและพิจารณาการลงทุนระยะยาวสำหรับการเรียนการรักษาวินัยและการทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ผลการเรียนดีขึ้นเลขนำโชคคือ ศูนย์ สิบสี่ สิบเก้า วันเสาร์ การทำงานของชาวราศีพฤษภที่เกิดวันเสาร์ควรใช้เวลาในการประเมินความสำเร็จ และวางแผนสำหรับการเติบโตในอนาคต เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนเป้าหมายในอาชีพ และวางแผนกลยุทธ์ เพื่อบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น ด้านการเงินการวางแผนงบประมาณเป็นสิ่งสำคัญในสัปดาห์นี้ ควรจัดทำงบประมาณและติดตามค่าใช้จ่ายอย่างใกล้ชิด อาจพิจารณาการหารายได้เสริมหรือการลงทุนที่มั่นคงสำหรับการเรียนการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมอาจช่วยเสริมการเรียนรู้ของคุณการเข้าร่วมกลุ่มศึกษาหรือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนร่วมชั้นอาจช่วยเพิ่มความเข้าใจใน บทเรียนเลขนำโชคได้แก่ สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขายในช่วงต้นสัปดาห์อาจพบว่ายอดขายชะลอตัวลงเล็กน้อย ควรใช้โอกาสนี้ในการปรับปรุงคุณภาพสินค้าและบริการรวมถึงการวางแผนกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ ช่วงออกกลางสัปดาห์เป็นช่วงที่ดีในการติดต่อกับลูกค้าเก่าและหาลูกค้าใหม่การสื่อสารที่ดีและการบริการที่ประทับใจจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าซึ่งอาจนำไปสู่การซื้อซ้ำหรือการแนะนำต่อในช่วงปลายสัปดาห์ควรติดตามผลตอบรับจากลูกค้า และนำมาปรับปรุงสินค้าหรือบริการการรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าจะช่วยให้คุณสามารถพัฒนาธุรกิจได้ตรงตาม ความต้องการของตลาด เกณฑ์การเดินทาง สำหรับการเดินทางของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้โดยรวมแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีการวางแผนเดินทางระยะสั้นในช่วงต้นสัปดาห์จะเป็นไปอย่างราบรื่นและอาจนำมาซึ่งประสบการณ์ที่ดีช่วงกลางสัปดาห์ควรระมัดระวังและหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพที่ดีสำหรับการเดินทางไกลในช่วงปลายสัปดาห์อาจนำมาซึ่งโอกาสทางธุรกิจ หรือการเรียนรู้ใหม่ๆการเดินทางในท้องถิ่นจะเป็นประโยชน์อย่างมากโดยเฉพาะในแง่ของการสร้างความสัมพันธ์และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนอกจากนี้การเดินทางเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆอาจให้ข้อคิดและมุมองมองที่น่าสนใจในช่วงปลายเดือนการเดินทางเพื่อพักผ่อน จะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและฟื้นฟูพลังงานสำหรับผู้ที่ชอบการผจญภัยการเดินทางในช่วงนี้ คนเกิดวันอาทิตย์ ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความมั่นคงและลึกซึ้งมากขึ้นคุณและคู่ครองจะเข้าใจกันและกันได้ดียิ่งขึ้นอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกันเช่นการแต่งงาน หรือมีบุตรอย่างไรก็ตามอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นบ้างแต่หากคุณใช้ความอดทนและการสื่อสารที่ดีปัญหาเหล่านั้นจะผ่านพ้นไปได้ ด้านความรักคนโสด คุณจะมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจในช่วงกลางเดือนอาจเป็นคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกับคุณหรือมีอุดมการณ์ที่ตรงกันควรเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆแต่ก็ไม่ควรรีบร้อนจนเกินไปให้เวลาในการทำความรู้จักกันก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด คนเกิดวันจันทร์ ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณอาจมีความผันผวนบ้างในเดือนนี้อาจมีความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่ไม่ตรงกันเกิดขึ้น ควรใช้ความอดทนและพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักคนโสด คุณอาจรู้สึกอ้างว้างและต้องการความรักในช่วงนี้แต่ไม่ควรรีบร้อนเข้าสู่ความสัมพันธ์เพียงเพราะกลัวความเหงาควรใช้เวลานี้ในการพัฒนาตนเองและทำความเข้าใจว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์คนที่ใช่จะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม คนเกิดวันอังคาร ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความเสถียรและมั่นคงในเดือนนี้คุณและคู่ครองจะเข้าใจกันมากขึ้นและอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกันอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจควรใช้เหตุผลและการสื่อสารที่ดีในการแก้ไขปัญหา ด้านความรักคนโสด คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้างในเดือนนี้อาจมีคนเข้ามาทำความรู้จักและสนใจคุณหลายคนแต่ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาอย่าด่วน ตัดสินใจเข้าสู่ความสัมพันธ์เพียงเพราะต้องการมีคู่ให้เวลาในการทำความรู้จักกันให้มากขึ้น คนเกิดวันพุธ ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความลึกซึ้งมากขึ้นในเดือนนี้คุณและคู่ครองจะเข้าใจกันและกันได้ดียิ่งขึ้นอาจมีการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันมากขึ้นอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการเอาแต่ใจตัวเองควรรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายด้วย ด้านความรักคนโสด คุณอาจพบเจอคนที่ถูกใจในช่วงปลายเดือนอาจเป็นคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกับคุณหรือมีอุดมการณ์ที่ตรงกันควรเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆแต่ก็ไม่ควรรีบร้อนจนเกินไปให้เวลาในการทำความรู้จักกันก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด คนเกิดวันพฤหัสบดี ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความมั่นคงและอบอุ่นในเดือนนี้คุณและคู่ครองจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นและอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกันอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการละเลยความรู้สึกของอีกฝ่ายควรแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันอย่างสม่ำเสมอ ด้านความรักคนโสด คุณอาจพบเจอคนที่น่าสนใจในช่วงต้นเดือนอาจเป็นคนที่มีความคิดและอุดมการณ์คล้ายคลึงกับคุณควรเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆแต่ก็ไม่ควรรีบร้อนจนเกินไปให้เวลาในการทำความรู้จักกันก่อนที่จะตัดสินใจเข้าสู่ความสัมพันธ์ คนเกิดวันศุกร์ ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความหวานชื่น และโรแมนติกในเดือนนี้คุณและคู่ครองจะมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น อาจมีการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมร่วมกันอย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการหึงหวง หรือความไม่ไว้วางใจควรสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและจริงใจ ด้านความรักคนโสด คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้างในเดือนนี้ อาจมีคนเข้ามาทำความรู้จัก และสนใจคุณหลายคนควรเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆ แต่ก็ไม่ควรรีบร้อนจนเกินไปให้เวลาในการทำความรู้จักกันก่อนที่จะตัดสินใจเข้าสู่ความสัมพันธ์ คนเกิดวันเสาร์ ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณอาจมีความท้าทายบ้าง ในเดือนนี้อาจมีความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่ไม่ตรงกันเกิดขึ้น ควรใช้ความอดทน และพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันและการสื่อสารอย่างเปิดเผยจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักคนโสด คุณอาจรู้สึกอ้างว้างและต้องการความรักในช่วงนี้แต่ไม่ควรรีบร้อนเข้าสู่ความสัมพันธ์ เพียงเพราะกลัวความเหงาควรใช้เวลานี้ในการพัฒนาตนเอง และทำความเข้าใจว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ คนที่ใช่จะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม โดยสรุปชาวราศีพฤษภไม่ว่าจะเกิดวันใดก็ตาม จะมีโอกาสในด้านความรักที่ดีในเดือนนี้สำหรับคนมีคู่ควรใช้เวลาในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ส่วนคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนที่ถูกใจ แต่ควรใช้วิจารณญาณและไม่รีบร้อน จนเกินไปการสื่อสารที่ดีและความเข้าใจ ซึ่งกันและกัน จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน